ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวแพ็คพัสดุนะคะ น้องต้นไม้ค่ะสี่เจ้านะจ๊ะ นี่ค่ะแบบใส่กล่องด้วยนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ จังหวัดกทมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ กล่องใหญ่มาก ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนนทบุรีนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ นี่เราจะทำแบบนี้เลยอย่างดีเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตะกร้าใหญ่มาก อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จังหวัดสตูลนะคะ จังหวัดสตูลนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปส่งพัสดุกัน ตะกร้านี้นะคะ เป็นน้องกวนอูค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นน้องไก่ตัวงามกับ เอ่อ แล้วก็เงินไหลมาด่างค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไก่ตัวงามเหมือนกันนะคะ อันนี้เพชรพิจิตรค่ะ หรือสร้อยสังวานหรือกระเจะจันนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไปส่งของก่อนค่ะ